อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมอัลลอฮุมะร็อบบิศเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกอฮูกอลี ขอความรัก ความเมตตาจากอัลลอฮ์ ความสลามัตความบารอกัต จงประสบแด่บรรดาผู้ปกครองตลอดจนนักเรียนซึ่งที่น่ารักทั้งหลาย อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เรามาพบกับ กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันอังคารเราได้พบกันแล้วในวิชาอะกีดะห์ วันนี้เรามาพบกันนะครับในวิชาอัตตารีคเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อิสลาม เป็นไงบ้างครับนักเรียนครับอยู่บ้านนะครับ คุณครูนะครับสิ่งที่สั่งใบงานนะครับนักเรียนทำหมดยังครับ ละหมาดนะครับ ละหมาดนักเรียนละหมาดครบไหมครับในเมื่อว่านักเรียนอยู่บ้าน นักเรียน ช่วยพ่อแม่ทำงานไหมครับนี่แหละ เป็นสิ่งที่ครูอยากจะเน้นให้กับนักเรียนนะครับในเมื่อว่า นักเรียน นะครับได้อยู่ที่บ้านเนี่ย ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยนะครับ หนึ่ง ปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์อย่างน้อยเนี่ยนักเรียนต้องละหมาดให้ครบเพราะการละหมาดนั้นอัสศอลาตุอิมานุดดีน นะครับเพราะท่านนบีนะครับประกาศนะครับเป็นประกาศสิทธิ์ กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีแล้วว่าการละหมาดนั้นคือเสาหลักของศาสนา สอง นะครับอยากให้นักเรียนเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ย เชื่อฟังนะครับต่อบุคคลซึ่งที่เป็นอุปการีนะครับพ่อและก็แม่ของนักเรียนด้วยพ่อแม่สั่งอะไร นะครับนักเรียนก็จะต้องทำ นะครับสาม อย่าเล่นโทรศัพท์เยอะถ้าหากนักเรียนเล่นโทรศัพท์เยอะเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับนักเรียนติดเกมนะครับนักเรียนดู YouTube นักเรียนทำอะไรก็ตามเกี่ยวโทรศัพท์เนี่ยทั้งวี่ทั้งวันเนี่ยบางทีเนี่ยจะทำให้นักเรียนเนี่ยนะครับไม่อยากจะละหมาดขาดละหมาดบ้าง นะครับบางทีก็เล่นเกมพ่อแม่ใช้ให้ไปซื้อเรื่องซุปนี้ก็ไม่อยากจะไป นะครับ ก็ครูตักเตือนนะอยากตักเตือนนักเรียนนะเพราะที่ครูตักเตือนนักเรียนเนี่ยเพราะว่าครูรักนักเรียนเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยพูด หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีแล้วมันอะฮับบะกานะซอฮะกาใครที่รักท่านมันผู้นั้นก็จะต้องตักเตือนท่าน นักเรียนครับ สองสามอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ครูนะครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำว่าคอลิฟะห์ คอลิฟะห์คือใครเดี๋ยวนะครับคอลิฟะห์ก็คือ ผู้สืบทอดหน้าที่ นะครับแทนท่านนบีจำไว้นะคอลิฟะห์ย้อนนะคอลิฟะห์ก็คือผู้สืบทอดหน้าที่แทนท่านนบีมีอยู่สี่ท่านด้วยกัน หนึ่งก็คือท่านอบูบักรอุมัรอุสมานและก็อาลี นะครับเราจะได้ยินคอลิฟะคอลิฟะคอลิฟะก็คือผู้สืบทอดนะครับหน้าที่แทนท่านนบีนั่นเอง วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับประวัตินะครับคอลิฟะท่านแรกก็คือท่านอบูบักร ประวัติเรื่องของอบูบักรเนี่ยอบูบักรมีชื่อเต็มนะครับอบูบักรเนี่ย นะครับมีชื่อเต็มว่าอบูบักรเนี่ยมีชื่อเต็มหรือ นะครับมีชื่อก่อนเข้ารับอิสลามว่าอับดุลลอฮ์ จำไว้นะครับว่าอบูบักรมีชื่อเต็ม นะครับหรือมีชื่อก่อนเข้ารับอิสลามว่าอับดุลลอฮ์นั่นเองอบูบักรเนี่ยนะครับนักเรียน เป็นบุคคลซึ่งที่เป็นเพื่อนซี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาก นะครับอบูบักรเนี่ยเป็นบุคคลซึ่งที่มีอีหม่านสูง จนกระทั่งว่าท่านนบีบอกว่า เอาอีหม่านของมนุษย์นะครับทั้งหมดเลยนะครับมาชั่งกันยังแพ้อีหม่านของท่านอบูบักรเลย ต่อไป ครับนักเรียนอบูบักร มีพ่อชื่อว่าอบูกุฮาฟะห์ มีแม่ชื่อว่าซันมานะครับ นักเรียนเป็นการทวนอีกรอบนะครับอบูบักรเนี่ยมีพ่อชื่ออบูกุฮาฟะห์ มีแม่ชื่อว่าซันมา ฉายานามของอบูบักรคืออัสซิดดีกคือเชื่อในคำพูดท่านนบีโดยเป็นผู้ที่ไม่มีการสงสัยใดๆในคำพูดท่านนบี เวลาท่านนบีพูดอะไรเนี่ยนะครับอบูบักรเนี่ยนะครับ จะเชื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตลอดโดยไม่มีการเคลือบแคลงนะครับสงสัยในคำพูดของท่านนบี จนกระทั่งว่านะครับอบูบักรเนี่ยได้รับฉายานามว่าอัสซิดดีกนะครับคือผู้คนซึ่งที่นะครับเชื่อคำพูดโดยเป็นผู้ซึ่งที่ไม่มีการสงสัยใดๆเป็นคำพูดของท่านนบี ต่อไปนะครับข้อสาม ความสัมพันธ์ นะครับท่านนบีกับอบูบักร ท่านนบีกับอบูบักรเนี่ยนะครับนบีเนี่ยเป็นทั้งเพื่อนและก็เป็นทั้งลูกเขยของท่านอบูบักร โดยที่ท่านนบีได้แต่งงานกับนะครับพระนางไอชะห์ซึ่งที่เป็นลูกของอบูบักร ท่านนบีได้แต่งงานกับพระนางไอชะห์เนี่ยนะครับนบีไปสู่ขอพระนางไอชะห์เนี่ยเมื่อว่าพระนางไอชะห์อายุเจ็ดหรือว่าแปดขวบ แต่ท่านนบีร่วมหลับนอนกับพระนางไอชะห์เนี่ยอายุเก้าขวบด้วยกัน นักเรียนจำไว้นะว่าท่านนบีเนี่ยมีภรรยาทั้งหมดสิบเอ็ดคนด้วยกัน สิบคนเนี่ยเป็นแม่ม่ายหมดเลยก็คือภรรยาเขา สามีเขาได้ตายในสนามรบหมด สิบคนเนี่ยก็คือ นะครับเป็นภรรยาท่านนบีที่ตายในสนามรบหมด มีอยู่คนเดียวซึ่งที่เป็นสาวบริสุทธิ์ นั่นก็คือท่านพระนางอาอิชานั่นเอง นะครับพระนางอาอิชาเป็นสาวซึ่งที่เป็นสาวบริสุทธิ์ซึ่งที่ยังไม่ผ่านการแต่งงาน ต่อไปนะครับนักเรียนจุดเด่นของอบูบักร คือเป็นบุคคลซึ่งที่มีความสุภาพซื่อสัตย์และก็สัจจะ นะครับจุดเด่นของอบูบักรเนี่ยสุภาพก็สุภาพซื่อสัตย์และก็สัจจะ ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยนะครับเอาแบบฉบับของท่านอบูบักรเอาไปใช้ด้วยในชีวิตประจำวันเป็นคนซึ่งที่มีจรรยามารยาทที่ดีสุภาพ เจอผู้เฒ่าผู้แก่เจอคนรู้จักไม่รู้จักก็ให้สลามอัสสลามุอะลัยกุมนี่แหละเป็นแสดงว่านักเรียนเป็นบุคคลซึ่งที่มีความสุภาพ ต่อไปนะครับให้นักเรียนเป็นบุคคลซึ่งที่มีความซื่อสัตย์ นะครับอย่าไปคดโกงใครในเมื่อนักเรียนเนี่ยได้ใช้ชีวิตในประจำวัน ต่อไป นะครับอบูบักรมีความสัจจะอยากให้นักเรียนเนี่ยเอานะครับจุดเด่นของอบูบักรก็คือมีความสัจจะจะไม่พูดโกหก นะครับอย่าไปพูดโกหกจะเป็นบุคคลซึ่งที่อบูบักรเนี่ยจะเป็นบุคคลซึ่งที่พูดจริงตลอด นักเรียนจำไว้นะไอ้คนซึ่งที่ชอบพูดโกหกครั้งเดียวเนี่ยครั้งที่สองคนครั้งที่สามเนี่ย เขาเนี่ยก็ไม่เชื่อแล้วนักเรียนเคยฟังนะ นิทานนะเด็กเลี้ยงแกะ นะครับเด็กคนนั้นเนี่ยนะครับ ไปบอกชาวบ้านว่าแกะเนี่ยนะครับ โดนหมาป่าเนี่ยนะครับขยงขย่ำทำร้ายหมดแล้วนะครับกินหมดแล้วจนทั้งว่า ชาวบ้านก็ออกคือจะไปช่วยนะครับ ฝูงแกะต่อมานะครับไปเจอแล้วเด็กคนนั้นมันพูดโกหก ครั้งที่สองเนี่ยนะครับ เด็กคนนั้นนะครับ วันที่สองก็ไปบอกอีกนะครับคนชาวบ้านว่าเนี่ยนะครับ แกะเขาเนี่ยโดนหมาป่าทำร้ายนะครับจนกระทั่งว่านะครับ พวกชาวบ้านก็ไม่เชื่อแต่วันที่สองเนี่ยนะครับโดนหมาป่าทำร้ายแกะจริง นะครับและท่านนบีบอกว่า คนที่พูดโกหกเนี่ยมาลาอิกัตเนี่ยจะไม่เข้าใกล้ เดี๋ยวท่านนบีเราบอกว่า อินนัสซิดกอยะฮดีอิลัลบิรรีนบีบอกแท้จริงแล้วความสัจจะเนี่ยจะพาไปสู่ความดีความดีก็จะพาไปสู่สวรรค์ ถ้าเราพูดโกหกล่ะความโกหกนั้นน่ะมันจะพาไปสู่ความชั่วความชั่วนั้นก็จะพาไปสู่ขุมนรก นะครับ ต่อไป หกผลงานของอบูบักรเช่นเป็นผู้นำ ละหมาดที่มัสยิดนบวีช่วงนั้นท่านนบีใกล้เสียชีวิตแล้ว นะครับท่านนบีจะไปเป็นอิหม่ามนำละหมาดไม่ไหวแล้วช่วงนั้นละหมาดอัสลีท่านนบีก็ตั้งอบูบักรเป็นผู้นำละหมาด สองได้ ปราบปรามศาสดาปลอมช่วงนั้นหลังจากท่านนบีเสียชีวิตเนี่ยมีคนอ้างว่าฉันเนี่ยเป็นศาสดานะจนกระทั่งว่าอบูบักรจะต้องไปปราบปรามนะครับจะต้องไปพูดนะครับจะต้องไปนะครับตักเตือนนะครับในสิ่งที่พวกเขาได้อ้างว่านะครับเป็นศาสดาหลังจากท่านนบีมุฮัมมัด สาม นะครับ ข้อสี่ นะครับ ข้อสามนี่ก็คือนะครับครูสามข้อนะครับเป็นข้อสี่เลยกันสี่การรวบรวมอัลกุรอาน นะครับ อบูบักรนะครับได้ใช้ซอฮาบะห์เนี่ยรวบรวมอัลกุรอานเพราะอัลกุรอานเนี่ยมันกระจัดกระจายนะครับไปที่ไปหลายที่นะครับบางอายะกุรอานก็เขียนที่หนังสัตว์กระดูกสัตว์บ้างนะครับอบูบักรก็ได้ใช้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยนะครับเป็นคนซึ่งที่ท่องจำเก่งอัลกุรอานเนี่ยนะครับไปบันทึกนะครับไป รวบรวม มีการ ได้ใช้นะครับ บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยได้สั่งซอฮาบะห์เนี่ยได้มีการรวบรวมและบันทึกอัลกุรอานต่างๆของอัลกุรอานที่กระจัดกระจาย อยู่ตามแหล่งต่างๆนะครับ นะครับให้มันมาทำเป็นมุสฮับหรือว่าทำให้เป็นเล่ม นะครับตั้งแต่บันทึกตั้งแต่อายะแรกนะครับสุเราะห์แรกฟาติฮะห์นะครับที่เราอยู่ในอัลกุรอานจนกระทั่งถึงนะครับที่เราเห็นกันในปัจจุบันก็คือสิ้นสุดที่นะครับ สุเราะห์อันนัสหรือว่ากุลอาอูซุบิร็อบบินนัสนั่นเอง ครับนี่ก็คือประวัติของท่านอบูบักรซิดดีกนะครับหวังว่า นะครับ สิ่งที่นะครับครูได้ ได้สอนให้กับนักเรียนวันนี้นะครับนักเรียนเอาไปใช้นะครับในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับชีวประวัตินะครับของท่านอบูบักร นะครับย้อนนะครับว่าท่านอบูบักรเนี่ยนะครับมีพ่อชื่อว่า นะครับอบูกุฮาฟะห์มีแม่ชื่อว่าซันมา ฉายนามของอบูบักรก็คืออัสซิดดีกก็คือเชื่อในคำพูดท่านนบีโดยเป็นผู้ที่ไม่มีการสงสัยใดๆสี่ความสัมพันธ์ท่านนบีกับอบูบักรก็คือเพื่อนและพ่อตาห้าจุดเด่นของอบูบักรก็คือบุคคลซึ่งที่มีความสุภาพซื่อสัตย์สัจจะ ผลงานของอบูบักรเช่นเป็นผู้นำละหมาดที่มัสยิดนบวีการปราบปรามศาสดาปลอมและก็มีการรวบรวมนะครับ และบันทึกโองการต่างๆของอัลกุรอานที่กระจัดกระจาย นะครับแต่ถ้าหากว่า นะครับ เ, เกี่ยวกับ การ ใช้นะครับหลักเกณฑ์ภาษาอาหรับนะครับเกิดขึ้นกับ อาลีจำไว้นะครับนักเรียนแยกให้ออกนะว่าอาลีเนี่ยนะครับเป็นบุคคลซึ่งที่ใช้หลักเกณฑ์ในภาษาอาหรับ นะครับในคำถามของครูในใบงานนะครูจะถามว่าใครที่ใช้หลักเกณฑ์นะครับเกี่ยวกับในภาษาอาหรับก็คือท่านอาลีนั่นเองก็นะครับขอให้อัลเลาะห์ตะอาลานะครับ ได้ประทานความสลามัตความบารอกัต ริสกีที่ฮาลาลนะครับ จงประสบแด่นักเรียนและบรรดาผู้ปกครองทั้งหลายวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์